ถ้าพูดถึงตัวละครในอนิเมะที่มีภาวะผู้นำก็จะมีหลายๆตัวในอนิเมะที่เราดูชื่นชอบแต่จะมีหนึ่งตัวที่มันเป็นผู้นำแต่รู้สึกเหมือนไม่เหมือนผู้นำแต่มันก็เป็นผู้นำที่ดีใครๆก็อยากตามใครครับ
อืม อืม ลีฟู่
ลูฟี่
ครับผม
ครับผม
พบกับภาวะผู้นำของตัวละครชื่อดังลูฟู่
ลีฟี่
ลูฟี่ในมุมมองของอาจารย์โอดะเปรียบเสมือนตัวแทนของวัยรุ่นความเป็นวัยรุ่นมาพร้อมกับความฝันและความอิสระกับภารกิจตามล่าหาวันพีซ
วันพีซ
สิ่งที่น่าสนใจของตัวละครลูฟี่คือการเป็นผู้นำของเขากลุ่มโจรสลัดหมวกฟางมีสมาชิกกลุ่มแรกที่ออกเดินทางไปด้วยกันสมาชิกคนแรกก็คือ
โรโรโรอาโซโร
เขาเป็นใคร
เป็นนักดาบ
ตำแหน่ง
มือขวาแห่งจักรพรรดิ
หน่วยต่อสู้
เป็นหน่วยต่อสู้
ก็เป็นสมาชิกคนที่สอง
ของกลุ่มหมวกฟาง ครับ
นามิ
สมาชิกคนที่เท่าไหร่ไม่รู้แต่ไม่ใช่คนที่สามแน่นอน
ตำแหน่ง
ต้นหนเรือ
คนที่สามคือ
อุซป
ตำแหน่ง
คนซุ่มยิง
และสมาชิกคนที่สี่ก็คือ
วินสโมกซันจิ
ว้าวตำแหน่งจิกกุ๊กกาม
กุกกามต่างเป๊ก
ใช่เป็นชอบกุ๊กเป็นคนชอบกุ๊ก
ชอบกุ๊ก
กุ๊กกาม
กุกกามต่างเป๊ก
ซึ่งสมาชิกแต่ละคนบนเรือ Going Merry ก็จะมีความสามารถและความถนัดแตกต่างกันโดยมีการคัดสรรคนเข้าทีมก็คือลูฟี่นี่แหละ
เจ้าลูฟี่เนี่ยแหละ
เพื่อเป้าหมายที่สำคัญของเขาคำว่าทีมเนี่ยก็คือเป็นปัจจัยสำคัญเลยที่จะทำให้เขาเนี่ยบรรลุถึงเป้าหมายของเขาได้
ใช่บรรลุถึงวันพีซที่เขาตามหากันอยู่
ใช่ละเขาเนี่ยศรัทธาในตัวเองคำพูดของโซโลเนี่ยกล่าวถึงลูฟี่เมื่อโดนถามถึงการเข้าร่วมกลุ่มกับเด็กหนุ่มหมวกฟางที่ใครหลายคนคิดว่าความฝันการเป็นโจรสลัดของเขานั้นน่ะเพ้อเจ้อแต่สำหรับโซโลนั้นเขาเชื่อจนหมดใจว่าลูฟี่สามารถทำได้อย่างแน่นอนผู้นำที่ทำให้ลูกน้องคิดแบบนั้นได้นะต้องมีคุณสมบัติแบบไหนกันนะ
เพอร์เจ แน่นอนอยู่แล้วอย่างที่หนึ่งเลยมีเป้าหมายที่ชัดเจน
ครับผม
ฉันนี่แหละจะเป็นราชาแห่งโจรสลัดให้ได้เลย
ชัดเจนมากครับ
ชัดเจนมากฮะ
พูดทั้งเรื่อง
เพื่อต้องเรื่อง
ครับ
ลูฟี่พูดเสมอในทุกครั้งที่มีโอกาสประกาศเป้าหมายตัวเองว่าคือต้องการเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย
อืม
ลูฟี่มันก็เลยแบบยอมทำทุกอย่างเลยและฝึกฝนอย่างหนักเพื่อบรรลุเป้าหมายแม้ว่าจะผ่านเวลามากว่า26ปี
อืม
ในมังงะนะ
อืม
มาแล้ว100กว่าเล่มแล้วจำไม่ได้ที่แบบทำเป็นอนิเมะก็มากกว่า1,000
อืม
ตอนแล้วลูฟี่มันก็ยังคงอยากจะเป็นแบบราชาโจรสลัดอยู่
อืม
แต่ว่าจริงๆมันก็มีอีกเป้าหมายหนึ่งอะ
อ่า
เราไม่ spoil แล้วกัน
อ่า
<laughs> เหมือนกูรู้อะ
เออเป็นยังไงต่อ
<laughs> แม้ตอนนี้มันยังไม่ใกล้เลยกับคำว่าบรรลุเป้าหมายของมันอะ
อืม เพราะอะไร
เพราะว่าเขายังเขียนไม่จบ
ไม่ใช่
เพราะอะไร
เพราะมันทะเลถลายไง
ทะเลถลาย
เออมันไปคอยช่วยลูกเรือไงคอยช่วยคนอื่นตลอดการเดินทางไง
เออ เออ เออแฟนพันธุ์แท้
เออ
โอพีแต่ที่จริงอ่ะหากเป็นคนทั่วไปอ่ะใช้เวลานานขนาดนี้อาจจะท้อแท้หมดกำลังใจและล้มเลิกความพยายามไปแล้วก็ได้
อ่ะ อ่า
แต่ลูฟี่มันยังคงแบบยึดมั่นไงไม่ยอมแพ้และของเพื่อนของลูฟี่อ่ะก็ยังคงเชื่อมั่นในตัวของลูฟี่และทางเลือกของลูฟี่อยู่
คุณสมบัติที่สองก็คือความกล้าที่จะเชื่อใจคนรอบข้างนั่นเอง
อืม
ฉันน่ะใช้ดาบเป็นซะที่ไหนล่ะเจ้าโง่เอ้ยเทคนิคการเดินเรือก็ไม่มีทำอาหารก็ไม่เป็นโกหกก็ไม่เคยเหมือนกันฉันมั่นใจเลยว่าถ้าไม่มีคนช่วยฉันฉันไปไม่รอดแน่
<laughs> แล้วแกทำอะไรได้มั่งอ่ะ
ฉันอัดแกได้ยังไงล่ะ
แล้วสัก ผมไม่ใช่
เซ่
เซ่
เช่นเดียวกับทุกคนลูฟี่เนี่ยไม่สามารถทำอะไรทุกอย่างได้ด้วยตัวเองลูฟี่เนี่ยทำอาหารไม่เป็นแต่กินเก่งเลยทีเดียวเชียวซ่อมเรือก็ไม่เป็นเดินเรือก็ไม่ได้แต่สามารถปกป้องทุกคนได้เขาจึงมอบหมายภารกิจในสิ่งที่เขาไม่ถนัดให้กับลูกเรือของเขาโดยเฉพาะเขามอบให้นามิและโรบินในการหาเส้นทางดูแผนที่และอื่นๆอีกมากมาย
แต่จริงๆก็ลูกเรือมันรู้หน้าที่ตัวเองอยู่แล้ว อย่างนามิก็ต้องดูแผนที่ดูสภาพอากาศการเดินเรือ
อ่า ใช่
ส่วนโรบินก็จะแบบอ่านโคนิกิฟ
แล้วโซโลเป็นยังไง
หลง
นอนอย่างเดียว
<laughs> นอนอย่างเดียว
หน้าที่ดีมาก
ปัจจุบันคาคูก็โดนเล่นมาแล้วเพราะว่าควรเวลานอน
ดังนั้นลูฟี่เนี่ยจึงเป็นคนสอนให้เรารู้นะครับถึงความเชื่อใจคนรอบข้าง
อืม
เขาให้คนรอบข้างเนี่ยได้รับผิดชอบหน้าที่ต่างๆของตัวเองเนี่ยด้วยตัวเอง
อ่า
เรือลำนี้เนี่ยจึงจะแล่นไปได้ด้วยความสละสลวยสวยงามสวยหรู
ไม่รู้
ใช้คำอะไรดีวะ <laughs> ลื่นปรื๊ด
เล่นปรื้ด <laughs> เล่นไปได้ดูดี
ข้อที่3ครับเป็นยังไง
ให้ความสำคัญกับทีมไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังฉันจะไม่ยอมเสียเพื่อนแม้แต่คนเดียวและจะแข็งแกร่งขึ้นเพื่อปกป้องคนสำคัญและอย่างที่ทราบกันดีว่าเนื้อเรื่องส่วนใหญ่ในวันพีซเป็นการช่วยเหลือพี่น้องเพื่อนพ้องเพื่อนฝูงและต่อสู้กับโจรสลัดกลุ่มอื่นซึ่งที่จริงลูฟี่ไม่จำเป็นต้องช่วยพวกแม่งก็ได้
อ่า
แต่เขายังเลือกที่จะยืนหยัดเคียงข้างพรรคพวกและพร้อมบวกเสมอเข้าไปช่วยเหลือแหละแม้แบบในสถานการณ์ที่เลวร้ายไม่ว่าคนนั้นจะเป็นคนที่รู้จักกันมานานหรือเพิ่งเจอเมื่อไม่กี่นาทีแล้วก็ตาม
และ อืม เมื่อตะกี้นี่แหละ
เหมือนตะกี้นี่แหละ
อ่า
ลูฟี่จะเป็นคนที่เห็นอกเห็นใจคนอื่นและดีต่อคนแปลกหน้าเสมอเช่นเดียวกับที่เขาทำกับเพื่อนๆและเขาไม่ได้ทำไปเพื่อให้เป็นฮีโร่หรือเพื่อให้ตัวเองรู้ดีหรือให้ได้รับคำชมสรรเสริญอย่างยกยอเยินยอย
เหนียย่อย
ยก <laughs> ย่องเยินยอ
ลูฟี่อ่ะไม่ได้สนใจในเกียรติยศแต่ที่เขาทำไปเนี่ยก็เพราะเขาคิดว่าเป็นเรื่องที่สมควรทำ
อ่า
และความรักพวกพ้องจากใจจริงเนี่ยเป็นคุณสมบัติของตัวเขาเลยลูฟี่เนี่ยไม่ได้อยากจะเป็นฮีโร่ซะด้วยซ้ำเพราะว่าตัวเขาเนี่ยคิดว่าฮีโร่เนี่ยมันต้องมอบเนื้อสัตว์ให้คนอื่นไง
อ่า เออ
ต้องแบ่งอาหารให้คนอื่นไงเขาก็เลยไม่ได้อยากจะเป็นฮีโร่สักเท่าไหร่ซึ่งนั่นเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาไม่ได้อยากจะทำครับ
เออ ครับ
4มีความซื่อสัตย์ตรงไปตรงมาเนื่องด้วยลูฟี่เนี่ยโกหกไม่เป็นแถมเขาไม่เคยพยายามจะโกหกเลยสักครั้งเขาซื่อสัตย์และตรงไปตรงมากับทุกคนเสมอแม้แต่ศัตรูของเขานี่จึงเป็นข้อดีที่ทำให้สามารถซื้อใจฝ่ายตรงข้ามและทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยหันมาเป็นพวกเดียวกันได้ในท้ายที่สุดซึ่งนี่ก็เป็นพลังพิเศษอย่างหนึ่งที่แชงค์พูดถึงตัวลูฟี่ด้วยนะน่าจะฉากมารินฟอร์ดมั้ง
จำไม่ได้เหรอ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่คนพูดบ่อยนะเรื่องเนี้ย
ใช่ใช่ด้วยนิสัยโกหกไม่เป็นแซงทำเป็นไม่รู้ทั้งที่รู้อยู่เต็มอก
ที่ฉากมันทำปากจู่อะ ทำลอกทำล้าลอก
<laughs> ไปพูดอะไรเลยดีกว่าโกหกไม่เป็น
โคตรไม่เนียน
ลูฟี่จึงอยากยกภาระนี้ให้กับลูกเรือคนอื่นแทนไปที่ภาวะที่5ครับคือ
ภาวะด้านผู้นำอื่น
ลูฟี่เนี่ยจะโดนคนอื่นในเรือเนี่ยดุอยู่บ่อยๆถึงความประมาทและซื่อบื้อของเขาแต่เขาก็ไม่เคยเก็บมาใส่ใจหรือถือโทษพวกเขาเลย
ๆครับ ไม่เคยโกรธเลย
ไม่เคยโกรธเลยเป็นเพราะลูฟี่เนี่ยให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์กับคนในทีมมากกว่าการวางอำนาจเขาเห็นใจคนในทีมไงเขาไม่โกรธอยู่แล้ว
เออ ไม่โกรธอยู่แล้ว
เมื่อเพื่อนจะด่าว่าซื่อบื้อเงี้ยโดนนามิต่อยก็ไม่เคยโกรธใช่ไหม
ไม่เคยโกรธ
สุดยอดไปเลยคนนี้ครับ
พระเอก skill พระเอก
ครับ นอกจากนี้เนี่ยลูฟี่ยังเป็นคนที่ลงมือทำทันทีทำให้คนในเรือเนี่ยได้เห็นเป็นตัวอย่างไม่รอให้เสียโอกาสแม้บางทีมันจะทำแบบไม่คิดหน้าคิดหลังก็เถอะนะ
เออ จนแบบคนในเรือเป็นอันตรายอ่ะ
มันทำทันทีอยู่แล้วอย่างเช่นตอนบุก NES Lobby
<laughs>
อยู่ดีมันก็พุ่งฟิวหายไปเลย แต่ผลสุดท้ายเนี่ยมันก็เป็นผลดีไงเพราะว่าพวกพรรคพวกที่ตามมาทีหลังอ่ะก็ไม่ได้เจอกับศัตรูไงเพราะว่าลูฟี่มันจัดการไปหมดแล้ว
เออ เออเคลียร์ทางให้หมดแล้ว
เห็นไหม
แต่ถ้ามันอ่อนล่ะ
มันคือความเป็นผู้นำของเขาเขาเนี่ยฝึกฝนตัวเองให้แข็งแกร่งไม่หยุดพัฒนาตัวเองเปิดใจนะครับยอมรับสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอซึ่งเป็นคุณสมบัติสำคัญที่ผู้นำที่ดีเนี่ยจำเป็นจะต้องมีนะครับและด้วยเหตุผลทั้งหมดนี้จึงทำให้ลูฟี่กลายเป็นหัวหน้านะครับที่ทุกคนให้การยอมรับและเชื่อใจพร้อมที่จะร่วมหัวจมท้ายไปกับเขาแล้วคนนี้ให้ความสำคัญกับการเป็นองค์กรไหมระดับในองค์กรอะไรเงี้ย
อ่า ถ้าคนนี้ไม่ให้จะมีอีกคนนึงให้อยู่ครับ
เขาคือ
ฟิเซอร์
ให้ความสำคัญกับในองค์กรนะเขาไม่ลงมือด้วยตัวเองเขาต้องให้แบบระดับต่ำๆอ่ะคนที่ทำงานในองค์กรนะไปทำ
ใช่ แต่ทำ
นะตัวของเขาเนี่ยไม่ได้ลงมือด้วยตัวเอง
จริงๆเขาลงมือได้แต่เขาไม่ลงมือเพราะเขาคิดวิเคราะห์มาแล้วถ้าเขาลงมือคนเดียวมันจะช้า
เขาเข้าใจอยู่แล้วความระดับขององค์กรไง
เออ
หน้าที่ของใครของมันไงใช่ไหม
ใช่
ลาไปก่อนฮะ
ลาไปก่อนครับ